คะพี่ปา
อา เข้าไป service ได้ตลอดเลย แต่ว่าบางครั้งช่างติดหน้างานก็ต้องรอหน่อยสักวันสอง
อ
วัน อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็จะไม่ละเลยลูกค้าหรือไม่ทิ้ง
ืม
เราก็จะเข้าไปดูแลให้
ค่ะเข้าไปดูแลให้ตลอดนะหรือว่าแบบสีอยากเติมสีอีกอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถได้เลย
อาใช่ค่ะ อืม ก็ได้ ใช่ค่ะทีมช่างไปหน้างาน
ค่ะ
อ่า ไปจังหวัดนี้เหรอ มีลูกค้า เราก็จะเดี๋ยวเข้าไปเติมสีไปอะไรให้ ถ้าสีมันเริ่มซีดเริ่มอะไรแล้วใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอืมเพื่ออยากให้ถังดูใหม่ตลอดเวลาเนาะพี่ปา
อา ใช่ เพราะว่าเรามีรับประกัน สิบ ปีน้องออย เราต้องดูแลหน่อย
ใช่สิบปี
อา ใช่ค่ะ
ยาวๆเลยค่ะสิบปี
ใช่ ค่ะ ถังของเราแข็งแรงทนทานมาก
ใช่แข็งแรงทนทานมากนะคะใครอ่ะนี่เพราะมันผลิตจากไฟเบอร์กลาสเนาะพี่ปา
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ส่วนมากเขาจะถามว่า อ้าว มันแตกต่างกับถังพลาสติกอะไรยังไงถังไฟเบอร์กลาส
อืมเพราะว่าสีเหมือนกันเลย
เออ สีเหมือนกันเลย สีฟ้า สีน้ำเงินเหมือนกันเลยอ๋อ
ใช่
มันต่างกันที่ตัววัสดุน้องอือย
ถัง อ ม
ใช
ถ้าถังพลาสติกมันจะเป็นวัสดุยังไงพี่ปา
่ ถังพลาสติกเขาเข้าผลิตจากเม็ดพลาสติกค่ะ แก้วเรซินไงคะ แต่ถ้าพลาสติกตั้งกลางแดดนานๆมันก็จะกรอบเปราะแตกง่าย แล้วมันมีกลิ่นด้วย
อืมมีกลิ่นด้วย
อา ใช่ จากที่ลูกค้าเคยโทรมาหาพี่ปาว่าทำไมเนี่ยถังเก็บน้ำมันมีกลิ่น พี่ปาก็เลยสอบถามเข้าไปว่ามันเป็นถังอะไรคะคุณลูกค้า
อืม ค่ะ
อ๋อ พอส่งรูปมามันเป็นถังพลาสติก
พลาสติก
มันเสื่อมคุณภาพมันนานแล้ว
อืมค่ะพี่ปา
ใช่ค่ะ ก็เลยต้องยังไงก็ต้องเปลี่ยนถังใหม่น้องออย
ใช่ค่ะต้องเปลี่ยนถังใหม่แล้วอีกอย่างก็คือแบบใช้ระยะการใช้งานมันแป๊บเดียวเนาะพี่ปา
อืม ใช่ อืม ใช่ค่ะ
เสี่ยงที่จะเกิดตะไคร่น้ำกินเข้าไปอีกอันตรายแบคทีเรีย
อา ใช่ ถ้าเวลารั่วซึมก็ซ่อมไม่ได้ด้วยซ่อมไม่ได้
อืมมันซ่อมไม่ได้มันไม่เหมือนถังไฟเบอร์กลาสใช่ไหมคะ
อาใช่ค่ะ ถังไฟเบอร์กลาสเราสามารถเจียแล้วก็ปะ
อืม
แปะไอ้ตัวใยแก้วเรซินแล้วก็ใช้งานได้ต่ออีก
อืม
อา แต่ตัวถังพลาสติกไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ ไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่
ยิ่งยิ่งถังปูนยิ่งแล้วใหญ่
อา ถัง <chuckles>
ถังปูนแล้วใหญ่เลยไม่สามารถซ่อม่ได้ทั้งแตกทั้งรั่ว
ไม่ใช ไม่สามารถซ่อมได้แล้วทีนี้ อื้อฮือ เวลามันน้ำรอบๆถังนะคะ
อื
โอ๊ย จะไปขัดยังไงเนี่ยขนาด
ม จับก็ลื่นๆนะพี่ปาตะไคร่น้ำ
เออ ใช่ค่ะ คือแบบว่าถ้าเลือกใช้ถัง ก็คือเลือกใช้แบบมีคุณภาพไปเลยดีกว่า
ใช
แล้วก็ใช้งานได้ยาวนาน
่
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม จ่ายครั้งเดียวจบเนาะพี่ปา
อาจ่ายครั้งเดียวจบ แต่ก็จะบอกว่า เฮ้ย ทำไม ทำไมมันแพงจังก็เรื่องอืมใช่เจอเยอะ
ใช่ ถามเจอเยอะเลยใช่ไหมคะพี่ปาทำไมถังไฟเบอร์กลาสแพง
อา ทำไมมันแพง เพราะว่าไอ้ตัววัสดุที่เราเอามาผลิตไง เราเลือกวัสดุที่เป็นที่เกรดเอไงน้องออย
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วก็ มีความหนาด้วย แล้วใช้ใยแก้วแผ่นอย่างดี แล้วเราก็ไม่ได้ใช้สีมาทาไงน้องออยอืม
ใช่ค่ะไม่ใช่สีไม่ใช่สีทาบ้านไก่กานะคะ
อา ใช่ เราเป็นสีเคลือบ
อันนี้เป็นสี
ยูวี
ยู วี
แล้วก็
อืม
อ่า ใส่ไปกับตัวเรซิน แล้วก็เอามาไอ้นี้เลยค่ะ
ใช่ ใช่
มาพันอืม
อืม
สีจะไม่ลอกเลย
ไม่ลอกด้วย
ใช่ค่ะแต่
ไม่เกิดตะไคร่น้ำไม่อะไรไม่ต้องกังวลเลยแค่
อา อา
หนึ่งปีล้างกี่ครั้งคะพี่ปอตรงนี้ดีกว่า
หนึ่งปีก็ อ่า ขอให้ล้างทุก หกอ่า หกเดือนหรือ
เดือนล้างอืม
หนึ่งปียังไงก็ต้องล้าง เพราะว่าไอ้ตัวตะกอนตะกันน่ะมันติดข้างๆถัง
ใช่ค่ะ
อ่า มันจะเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค
อืม
ยังไงก็ต้องล้าง ถ้าไม่อยากล้างเองก็ติดต่อมาที่เราก็ได้
อ๋อใช่เพราะว่าเรามีทีมล้างก็รับประกันด้วยไงถ้าซื้อถังน้ำของมีล้างรับประกันซ่อมถังดูแลตลอดสิบปีเลย
เรามีทีมล้าง อา ใช่ อืม ค่ะ อา ใช่ หรือว่าจะให้เราเข้าไปดูแลพื้นที่งานติดตั้งด้วยอะไรด้วยเราก็มีค่ะ
ใช่ อืม
เราก็มีทีมช่างบริการ
ใช่ค่ะทีมช่างบริการ
ใช่ค่ะแล้ว
ประทับใจแน่นอนถ้าใช้ M-TECH นะคะ
อืม ใช่ ถูกต้องค่ะ
จริง
ถึงว่าตอนนี้ใครมี plan หรือว่าจะซื้อถังเก็บน้ำ หรือว่ากำลังแบบขาดแคลนน้ำมองหาเนาะน้องออย
อืม มอง ใช่ค่ะมองหาถังเก็บน้ำอะไรอยู่ก็นี่เลยเผื่อจะแบบ
อา ดี ใช่
ลองเปิดใจใช้ค่ะเพราะว่า
<chuckles>
ดีแน่นอน
เปิดใจใช้ดีแน่นอนใช่ค่ะ
เปิดใจใช้
เพราะว่า
แบบว่าบะบางคนก็กังวลว่ามันราคาแพงแบบเออมันจะยังไงหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่ปาก็เลยกัง่วลแบบ
อืม ค่ะ ใช อืม
จะซื้อดีไหมอย่างงี้อืมก็
ค่ะ ส่วนมากก็ อุ๊ย ซื้อไปเยอะนะน้องออยมันทนไง
ค่ะ
ก็ไม่ว่าจะเป็น
อืม
resort เกษตร หรือว่าโรงงานอุตสาหกรรม
อื
แต่โรงงานอุตสาหกรรมนี่ซื้ออยู่แล้ว
ม
แล้วซื้อมีแต่ใบใหญ่
ซื้อเยอะ
ๆ ด้วย เนี่ยที่ตั้งอยู่ก็ขนาด
ใช่
ห้าหมื่น ลิตร อ้อห้าหมื่น
อืม
ลิตรหมดเลยเนี่ยก็ สองหมื่น
ใช
ลิตรใช่ค่ะ
่ค่ะ
คือมีแต่ถังใบใหญ่ ๆ ก็คือใช้สำรองน้ำสำหรับ อ่า โรงงาน อ่า ไลน์ผลิตนะน้องออยใช่
ลายผลิตอืม
บางครั้งก็เป็นถังสำรองน้ำดับเพลิงป้องกันเวลาแบบอากาศร้อน
ค่ะ
ๆ มี อ เพลิงไหม้หรืออะไรก็จะใช้เอาน้ำเนี่ยค่ะ
อืม
ได้ฉีดทันท่วงที
ใช่ เมื่อเช้าก็เพิ่งไปส่งถังเก็บน้ำมาใช่ค่ะพี่ปา
อา อืม ใช่ค่ะ
เมื่อเช้าทีมงานของเราก็ไปเพิ่งไปส่งถังเก็บน้ำมาเราคือขนส่งจนถึงหน้างานติดตั้งเดินระบบเรียบร้อยเลยใช่ไหมคะพี่ปา
ค่ะ อืม ใช่ให้หมด อาใช่ค่ะ เราก็จะมีทีมช่างเข้าไปด้วย พอเวลาเราจัดส่ง เงี้ย มันมีการสีถลอกหรืออะไร
อืม
เราก็ ทำ ทำความสะอาด แล้วก็ลงสีให้ใหม่
ลงสี
ท ทรงตั้งก็จะมีตัวยึดพุกที่ฐานถังให้
อืม เก็บความเรียบร้อยทั้งหมดค่อยส่งให้ลูกค้าใช่ไหมคะพี่ปาส่งมอบ
อา ใช่ค่ะ ถูกต้องใช่ อา เพราะว่าลูกค้าซื้อเรามาแล้ว แล้วก็ไม่ใช่ราคาถูก
ใช
ๆ เราต้องบ่ริการอย่างดี
ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะ
เพราะว่าราคาก็ตามคุณภาพเนาะพี่ปา
อืม อา ใช่ราคาก็ตามคุณภาพ
อืม
เพราะว่า
ใช
จะบอกว่า
่
เฮ้ย ทำไมราคาสูงจังอุ๊ย
ใช่
คุณภาพ
ลดให้หน่อยได้ไหม
อา <chuckles> เราเน้นคุณภาพค่ะคุณลูกค้า
<laughs> ใช่ค่ะเราเน้นคุณภาพใช้งานได้นานแล้วก็เน้นบริการด้วยเนาะพี่ปา
อา อืม อา ใช่
อืม
มีทั้งทรงตั้งและแคปซูลแนวนอนน่ะค่ะ
ใช
ที่ตั้งข้างหลังเลย
่ค่ะ
ทรงตั้งเราก็จะมีตัวบันไดให้
อืม ใช่มีบันไดด้วยนะคะ
อามีบันไดให้ อยู่ด้านหลังแล้วก็
เห็นไหมสีเหลือง่ๆใช่มีหู
ใช แล้วก็จะมีหู มีหู มีหูไว้สำหรับการเคลื่อนย้าย
อืมใช่
อาเป็นเหล็กอย่างหนา
ค่ะเคลื่อนย้ายได้ง่าย
แล้วก็เคลือบด้วยไฟเบอร์อย่างดี
เครื่องด้วยไฟเบอร์กลาสไม่
ไม่ต้องกลัวว่าขึ้นสนิมน้องออย บาง คบาง
อืม
บางที่เขาแบบเอาหู เป็นหูเหล็กอะมา แล้วก็ทาสี มันก็ระยะเวลาหนึ่งมันก็จะเกิดการขึ้นสนิมอาใช่
อืม เกิดสนิมจะเห็นได้ชัดเลยเป็นสนิมย้อยลงมาเลยใช่ค่ะ
อาไหลออกมาแต่ของเราอะเคลือบไวนิลด้วยไว ไอ้ไฟเบอร์กลาส
ไฟเบอร์กลาส
อา ใช่อย่างหนา
ไม่เป็นใช่ค่ะ
แข็งแรงมากใช่มีหู
เห็นไหมคะทุกคนนี่ค่ะข้างหลังของเรา
อา ใช่ค่ะ มีหู สองหู
อืมมีหูให้จับ
ใช่
เรายกเองไม่ได้ต้องใช้รถยกนะคะ
เออ ใช่ ต้องใช้รถ
มีหูให้จับคือต้องใช้รถยก
อา ถังมันสูงไงคะถ้าเราไม่มีตัวหูไว้สำหรับการเคลื่อนย้าย
อืม
มันจะย้ายลำบากน้องออยอาใช่ค่ะ
ใช้ยากนะพี่เรา
แล้วขาถังของเราก็อย่างหนานะขาถังที่ยื่นออกมาของทรงตั้งเนี่ยค่ะ
หนามาก
เอาไว้สำหรับยึดพุก อันนี้ก็อย่างหนา
ใช่
แล้วก็มีฝา Manhole ด้วยใช่ไหมน้องออย
มีฝาแมนโฮใช้ทำความสะอาดเข้าไปทำความสะอาดไม่ต้อง
อืมใช่ อืม
ปีนหย่อนตัวลงมาเกิดอันตราย
ปีน <chuckles> ปีนไหมคะ เจ็ดเจ็ดเมตร
อันนี้ อัน
<chuckles> เจ็ด เมตรนี่เราคงจะไม่ปีน
ใครจะปีนหย่อนตัวลงมาเนาะอย่างนี้
เออ ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าถังของเราสูง สี่ เมตรขึ้นไป เราจะมีฝาไว้ให้
ข้างล่าง เข้าไปทำความสะอาด
อ่า ใช่ค่ะ เพราะว่าทุกปีต้องเข้าไปล้างแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็เดรนน้ำทิ้งออกมา
อืม ใช
อ่าถ้าเราไม่ล้างเลยตะกอนตะกรันมันก็จะเกาะติดข้างในอืม
ค่ะ อืม ก็จะทำให้เกิดเชื้อได้เหมือนกัน
ใช่ อ่าถูกต้องค่ะ
เนาะพี่ฟ้า
อ่าตัวแคปซูลแนวนอนนี่แคปซูลแนวนอนเราก็มีขารองรับไว้
ใช
ลูกค้าส่วนมากจะถามว่าไอ้ทรงยังไง
่ อ่าติดตั้งยังไง
เอ อน้องออย
ก็คือทรงแนวนอนของเรานะคะ มันจะเป็นขาแบบท้องเรือเนาะเราไม่ต้องยึดพุกแค่
อืม อืม
อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่ปา
ก็วางได้เลยเพราะว่าเราเราเชื่อมต่อกันกับตัวถังแล้ว
วาง วางแล้วก็ ใช่แล้วก็แค่ชิมขาถัง
อืมถูกต้อง
อืมเอาไปวางบนพื้นปูนนะคะทุกคน
อ่าใช่ค่ะ
แล้วก็ชิม ทำการชิมขาถัง
อาใช่เพื่อเสริมความแข็งแรงบางครั้งบาง่ที่ฐานมันไม่เสมอกัน
อืม ใช ใช่มันก็จะโยกเยกอย่างนี้เนาะพี่ปา
อาพอเราเอาถังไปวางแล้วมันจะมีรอยตรงเนี้ยมาช่องว่างแล้วก็ไป
อืม ใช่ใช่
ช่างก็จะเข้าไปชิมให้จะได้เสริมความแข็งแรงป้องกันถังเกิดการยุบตัวแค่นั้นเองติดตั้งง่ายๆไม่เหมือนทรงตั้งทรงตั้งมันต้องยึดพุแต่ทรงแนวนอนยึดอา
อืม ใช่ ยึดพุก อืม อ่าทั้งทรงตั้งแล้วก็ทรงหน่อยต้องทำฐานกันหมดเลยใช่ไหมคะพี่ปาอืม
ใช่ถูกต้องค่ะเพราะว่าต้องมีฐานปูนรองรับถ้าเราไปไว้กับดินอะน้องออยบางครั้ง
ค่ะพี่ปา
เกิดดินทรุดตัวอา
ซุด ถังพัง่
ใช ถังเกิดการ
ถึงถังจะแข็งแรงแค่ไหนถ้าดินซุดก็คือเสี่ยงที่จะล้มจะเอียงได้นะคะทุกคน
อืม ใช่ถูกเพราะว่ามันจะเกิดการยุบตัวด้วยตัวถังอะค่ะถ้าก็อยู่เต็มถังเนาะน้องออยแล้วดินมันทรุดอีกอะค่ะมันก็เลยทำให้ถังอะค่ะเกิดการแตกการร้าวได้
อื ม ค่ะ อืม ใช
อ่าถ้าจะให้มั่นคงก็ต้องทำฐานแล้วทีนี้ทางเราก็จะมีตัวฐานให้ตัว
ค่ะพี่ปา
drawing อะค่ะที่เป็นงานฐานรากให้ด้วยว่าต้องทำฐานขนาดเท่าไรใช้เหล็กอะไรแล้วก็เสาเข็มอะไรก็มีแจ้งหมดเลย
ค่ะ อื ม อื
อืม
ม
ขอแค่คุณลูกค้าสอบถามเราเข้ามาเนาะน้องออย่เนาะอืม
ใช ค่ะนี่เห็นเบอร์อยู่ข้างล่างไหมคะทุกคน
อาใช่ติดต่อมาเลย
นี่คือติดต่อมาได้เลยเนาะเบอร์พี่ปานะคะเนี่ย
อืมใช่ค่ะ
หรือว่าอยาก
ต่อ
add add บ้านเขียวก็
อืม
add มาได้เลยนะคะ
อืมใช่ค่ะก็จะมีทีมเซลส์บริการก็คือให้คำปรึกษาหมดค่ะอืม
ใช่ ตอนนี้ก็คือมีพี่แอดมินรอรับสายอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ รอรับสายอยู่ก็จะเป็นช่วงนี้ขายดีถังเก็บน้ำพ่วงเครื่องกรอง อาร์โอ
อืมไหนไหนพี่ปาเล่าเครื่องกรองให้พี่ๆทางบ้านฟังหน่อยค่ะว่ายังไงบ้าง
ขายดีมาก อืม เพราะว่าถังส่วนมากอ่าน้ำก็จะใช้น้ำบาดาลนะน้องออยพอน้ำบาดาลดูดขึ้นมาบางที่หรือว่าบางแหล่งพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะมันมีสีเหลืองขุ่น
ค่ะพี่ปา อืม
มีกลิ่นสนิมอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้เขาก็เลยต้องการให้เราไปติดตั้งเครื่องกรอง
อืม
อาร์ โอ ให้ด้วยอ่าเราก็เรามีเบ็ดเสร็จเลยนะมีทั้ง
อืม ค่ะ
เราก็ผลิตทั้งถังเก็บน้ำของเราเองแล้วเราก็มีการติดตั้งเครื่องกรองให้ด้วยไม่ว่าจะเป็นเครื่องกรองน้ำซอฟต์ธรรมดาหรือว่าเป็นเครื่องกรอง
ใช่ อืม ค่ะ
อาร์ โออันนี้เราก็มีหมดใช
อาร์ โอ ใช่แต่ส่วนมากตอนนี้ก็คือเครื่องกรอง
่
อาร์ โอ กำลังมาเลยค่ะ
อาใช่ค่ะก็คือเรารับจบเลยทั้งถังเก็บน้ำทั้งอ่าเครื่องกรอง อาร์ โอ แล้วก็ต้องมีถังเก็บน้ำหลังกรองอีกด้วยอา
ใช่ค่ะ
ก็คือเราสามารถติดตั้งให้ด้วยเลย
อืม
อาติดตั้งทั้งถังเก็บน้ำทั้งเครื่องกรองก็คือเบ็ดเสร็จจบที่ M-TECH เลย
จบ ใช่ค่ะ
อืม
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะพี่ปาเครื่องกรอง
ราคาราคาเริ่มต้นใช่ไหมคะเครื่องกรองด้วยถังด้วยที่อยู่ขขนาด
อืม
สองหมื่น ลิตรก็จะอยู่ที่ประมาณเดี๋ยวนะจะจะประมาณสี่ถึงห้าแสนบาทพร้อมติดตั้ง
อืม อ๋อพร้อมติดตั้งเล ย
อ๋อ สองหมื่น ลิตรแบบนี้เลย
นี่
อ่า
ข้างหลังเราเลยค่ะอันนี้ อันนี้ที่เห็นอยู่คือถังสองหมื่นลิตรเนาะพี่ปา
ใช่ อ่า แล้วก็กับเครื่องกรอง อาร์ โอด้วย
ใช่
อ่า
ใหญ่มาก
ใหญ่มากค่ะใช่
ครบชุด
เจ็ดเมตรค่ะ ข้างหลังของเราความกว้างอยู่ที่ สอง เมตร ความสูง เจ็ด เมตร
เจ็ดเมตรเลย
ขนาดสองหมื่น ลิตร รุ่นขายดีสุดๆอ่า
อืมนี่รุ่นนี้ขายดีสุด
อ่า ตัวนี้ใช่ไหมคะ ส่งแถวนี่ อ่า จังหวัดอะไรนะ กาฬสินธุ์
ๆรักษาไว้ก่อนก็ได้นะคะอืม
อืม มีแผนว่าจะทำรีสอร์ทนะ แล้วก็มีคาเฟ่นะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า รองรับพนัก อ่า รองรับ อ่า ลูกค้าได้ประมาณ ห้าสิบ ท่าน อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มีคาเฟ่ด้วย ให้ออกแบบ อ่า ระบบถังเก็บน้ำให้หน่อยกับเครื่องกรอง แล้วก็ระบบบำบัดให้หน่อย อันนี้เราก็นั่งคิด
ค่ะ
อ่า ทางเซลล์ก็จะต้องมาวิเคราะห์แล้วแหละว่าจะต้อ่งใช้ถังขนาดเท่าไหร่
ใช
เครื่องกรองเท่าไหร่
อืม
แล้วก็ถังบำบัดขนาดเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วเราก็จะนำเสนอคุณลูกค้าเข้าไป อ่า แล้วลูกค้าก็ต้องพิ-อ่า พิจารณาอีกทีว่าติดอะไรตรงไหนไหม อย่างเงี้ยค่ะ
อืม หรือว่าอยากปรับเปลี่ยนตรงไหนไหมอะไรอย่างนี้ก็บอกเซลล์ได้เลยเดี๋ยวจะปรับแก้เนาะพี่ปา
อ่า อืม ใช่ ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ก็คือ
เราใส่ใจลูกค้าเนาะพี่ปา
ใช่ แล้วก็มีทีม อ่า วิศวกรมาคิดคำนวณให้อีกทีก่อนว่ามันเห่มาะสมไหม
อืม ใช ค่ะ
หรือว่ามันเล็กเกินไปไหม หรือว่ามันใหญ่เกินไปไหม อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือทำให้ลูกค้าพอใจที่สุด พึงพอใจที่สุด
ใช่ เราต้องทำให้ลูกค้าพอใจที่สุด แล้วก็
อ่า
จะได้แบบงานออกมาดีเนาะพี่ปา
อ่า ใช่ค่ะ เหมือนงานที่อุบลที่น้องออยไปไง
อื
ถังขนาด ห้าหมื่นลิตร
ม
สองใบ
ใหญ่มากครบจบใช่
อื ม แปดพันลิตร อืม
ทั้งเครื่องกรอง อาร์ โอ พี่ปา
ค่ะ สุดยอดมากเลยใหญ่โต
แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็แถมถัง
อ่า
แปดพันลิตรให้ด้วย
อ่าใช่ค่ะ
เพราะว่าลูกค้าสั่งครบชุดเลย
อืม เขาก็เลยมี
ห้าหมื่นลิตรสองใบ
ใช่ ห้าหมื่น ลิตร ห้าหมื่น ลิตร หนึ่งใบแรกก็คือเก็บน้ำดิบก่อนที่มาจากบาดาล
อืม
จากนั้นก็ผ่านเครื่องกรอง อาร์ โอ แล้วก็
อืม
ผ่านเครื่องกรอง อาร์ โอ เสร็จก็เก็บใส่ในถังอีก ห้าหมื่น ลิตรใช่ไหมคะ
อืมใช่ค่ะพี่ปา
อ่า แล้วก็ส่งไปที่คาเฟ่อ่า
ใช่
ก็จะมีคาเฟ่
คาเฟ
แล้วก็จะมีรีสอร์ท
่
มีอะไรก็กำลังก่อสร้างใช่ไหมคะ
ใช่ ตอนนี้กำลังก่อสร้างเลยค่ะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีอยู่ติดกับเขื่อนสิรินธรเลยพี่ปาสวยมาก
อ่าใช่ พอสิ้นเดือนนี้เราก็จะไปติดตั้งระบบบำบัดน้ำเสียให้ลูกค้าข่นาดห้าหมื่นลิตร
นี สิ้นเดือนนี้ใช่
ใช่ค่ะ สิ้นเดือนนี้
ห้าหมื่นลิตรเลย เยอะมาก
อืมใหญ่มากค่ะใคร่แวะเวียนไปทางนั้นนะ
ใช
ไปเที่ยวเขื่อนสิรินธรก็ไปได้
ใช่ ก็จะเห็นถังเก็บน้ำของเราสีน้ำเงินโดดเด่นเลย
อ่าใช่ค่ะ อืมใบใหญ่มากๆ
ใบใหญ่มาก ใช่
ใช่ค่ะ
ของจริงคือใบใหญ่มากเลยนะคะทุกคน อาจจะยังไม่แบบเห็นในรูปมันอาจจะใบเล็กหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นี่
อืม อ่า ใบใหญ่มาก
ของจริงคือใบใหญ่มาก
ใหญ่จริง
ยิ่งห้าหมื่นลิตรเนาะพี่ปาใหญ่มาก
ห้าหมื่นลิตร ความกว้างของถังก็อยู่ที่ สาม เมตรแล้วค่ะความยาวก็อยู่ที่ประมาณ
ๆอืม
หก เมตรถึง เจ็ด เมตรประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
ใหญ่มาก ต้องใช้รถเทรลเลอร์ขนาดใหญ่ แล้วก็เครนยก
อืม
เพราะว่าน้ำหนักมันค่อนข้างหนัก น่าจะประมาณ สี่ ตัน ห้า ตันประมาณนั้นนะคะ
ใช่ ข้างในก็จะเป็นโครงมีโครงแบบ
อืม อ่าใช่เขาจะมีโครงไฟเบอร์กลาส
อะไรนะคะพี่ปา อืมโครงไฟเบอร์กลาสด้วย
อ่า ใช่ค่ะ มีวงแหวนข้างในเสริมความแข็งแรงไม่ต้องกลัวยุบกลัวอะไรเลย
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะเนี่ยถังใบนี้เราออกแบบพิเศษท่อน้ำน่าจะประมาณแปดนิ้วถึงสิบนิ้วเห็นไหมคะ
<chuckles>
ท่อน้ำใหญ่มากห้าหมื่นลิตรของเราตัวนี้
ใช่ ห้องน้ำใหญ่มาก
ใช่ค่ะอันนี้เป็นถังสำรองน้ำดับเพลิงไงน้องออยถังสำรองน้ำดับเพลิงตัวเนี้ยท่อน้ำออกต้องใหญ่เพราะว่าเขาไปต่อเข้ากับตัวปลายปั๊ม
ว้าว อ๋อก็เลยต้องแบบใหญ่อย่างนี้เลยใช่ไหมคะพี่ปา
อ่า ใช่ค่ะแล้วก็ตัวถังต้องรับแรงดันได้ดีด้วยนะถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะ
อืม
มันจะยุบตัว
ค่ะพี่ปา
อืม เราก็เลยออกแบบมาท่อระบายอากาศขนาดใหญ่ท่อน้ำออกขนาดใหญ่เนี่ยค่ะ
โอ้อ๋ออันนี้คือถังดับเพลิงใช่ไหมคะที่จะไปส่งให้ลูกค้า
อ่า ใช่ค่ะ ถังสำรองน้ำดับเพลิงห้าหมื่นลิตรสองใบเดี๋ยวเรา
อันนี้ส่งวันไหนคะพี่ปา
อันนี้เราจัดส่งที่อยุธยาน่าจะประมาณสิ้นเดือนนี้
อ๋อ โอ
ใกล้แล้วค่ะ
้สิ้นเดือนนี้คือพร้อมส่งเยอะมาก
ใช่ สิ้นเดือนนี้เดี๋ยวก็พร้อมส่งเพราะว่าเรามีออเดอร์คิวผลิตค่อนข้างเยอะมากๆที่จะแบบ
ค่ะ
ต้องรีบผลิตแล้วก็มาจัดวางไว้ข้างนอกแล้วก็รอการจัดส่งน้องออยอืม
อืมใช่ เดี๋ยวมีคลิปให้ดูแน่นอนค่ะทุกคนถังใบใหญ่ขนาดนี้
ใช่ค่ะ อ่ามันจะเราจะมีคลิปการจัดส่งการติดตั้งใช่ไหมคะอ่าต้องรอติดตาม
ใช่ ในอ่ะใช่ต้องรอติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเพจหรือว่าทางช่องทางต่างๆนะคะเราก็จะลงคลิปการติดตั้งถังแนวตั้งแนวนอนยังไงขนาดเท่าไหร่ก็จะได้เห็นทั้งหมดเลย
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม
อัปเดตตลอดเวลาเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ถังของเรามีตั้งแต่ขนาด ห้าพัน ลิตรจนถึง หนึ่งแสน ลิตรนะคะ
ใช่
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพันเท่านั้นเองพี่ปา
อืมใช่ค่ะ
อืม
มันเนี่ยสอบถามกันเข้ามาได้เลยอยาก่ได้ถังขนาดกี่ลิตรก็แจ้งเรามาได้เลยนะคะอืม
ใช อืม เพราะว่าเราพร้อมนอนเลย
ใช่ใช่ค่ะ
เพื่อเอ่อทางผู้ชมอยากเห็นในห้าหมื่นลิตรเดี๋ยวพี่ปากับออยไปพาไปดูครับว่าขนาดประมาณ
นี่
นี่เลย
ใหญ่มากเนี่ยค่ะ
ใหญ่กว่าหน้าหนูอีกค่ะพี่ปาอันนี้ใหญ่
มันกว้างสามเมตรไงคะเนี่ยพี่ปลาสูงร้อยหกสิบกว่ากว่ามันกว่าเห็นไหมมันสามเมตรสูงมากมันครึ่งเราอะค่ะเนี่ยเราครึ่งครึ่งถังพูดผิดแล้วทีนี้ท่อเห็นไหมคะ
ใช่ป่ะ <chuckles> มันครึ่งเรา
มันครึ่งเรา
<chuckles>
เนี่ยท่อเป็นหน้าแปลนหน้าแปลนไฟเบอร์กลาสด้วยขนาดน่าจะประมาณแปดไม่แปดก็แปดนิ้วค่ะ
อื ม
เนี่ยใหญ่มากใช่ค่ะ
ใหญ่มากอันนี้คือเก็บสำรองน้ำดับเพลิงใช่ไหมคะพี่ปา
อ่าอันนี้เป็นถังสำรองน้ำดับเพลิงตัวท่อน้ำออกนี้ไปต่อเข้ากับตัวไฟปั๊ม
อืม
อ่า
อันนี้ก็ทำจากไฟเบอร์กลาสใช่ไหมคะพี่ปา
ตัวปั๊ม ใช่ค่ะเราหล่อจากไฟเบอร์กลาสหมดเลยแข็งแรงทนทานมาก
อืม
ไม่ขึ้นสนิมด้วย
ใช่
อ่าเห็นไหมคะเป็นหน้าแปลนอย่างดีท่อของเรามีทั้งแบบเป็น
อืม
พี วี ซี ธรรมดาที่น้องออยพาดูช่วงแรกไอ้ตัวนี้เป็นหน้าแปลน
ค่ะพี่ปา อ๋อ
อ่าใช่ค่ะใหญ่มากค่ะตัวนี้เราจะส่งประมาณสิ้นเดือนนี้
นี่คือ ใช่ถังเก็บน้ำแนวนอนนะพี่ปา
อ่า ห้าหมื่นลิตรของเรา
ใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะใหญ่มากเลยท่อน้ำเข้าจะอยู่ข้างบนเป็นหน้าแปลนเหมือนกันแต่มองไม่เห็นเพราะว่ามันสูงมาก
เออพี่อ่ะหนูขอถามหนูหนูสงสัยอันนี้หนูสงสัย
ค่ะ
คือว่าถังเก็บน้ำของเราขนาดหนึ่งแสนนี้ใช่ไหมคะพี่ปา
อืม
หรือว่าห้าหมื่นลิตรมันมีแบบแนวตั้งไหมคะหรือว่ามีแค่แนวนอน
มีค่ะแนวตั้งเราก็มีฝั่งดินเราก็มี
แบบว่าโอ้
ใช่เพราะว่าทรงตั้งเราก็เคยทำผลิตส่งให้ลูกค้าอยู่
อื ม
ก็คือความหนึ่งแสนลิตรทรงตั้งก็สูงที่ประมาณสิบเอ็ดเมตรเหมือนกันค่ะน้องออย้
โอ
สูงมากสูงมาก
โอ้ สิบเอ็ดสิบเอ็ดเมตรเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ความกว้างอยู่ที่สามเมตรห้าสิบก็คือสูงกว่าเนี่ยค่ะ
ใช่อันนี้อันนี้ก็สูงมากเลยนะคะเนี่ยพี่ปา
อันนี้เจ็ดเมตร อ่า ถ้าหนึ่งแสนลิตรก็สูงสิบเอ็ดเมตรก็สูงกว่านี้อีกค่ะ
ฟ้า
ใช่สูงมากอืม
ยังสูง
ก็คือเป็นโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่ซื้อเราเข้าไปที่ต้องการน้ำสต็อกสต็อกน้ำเยอะๆ
อ๋อ อืม ค่ะ
อ่า สั่งเราไปหนึ่งแสนลิตรห้าใบหืมใหญ่มาก
อืมใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
สวย
ใหญ่มากๆเลย
อืมไปวางไว้น่าจะสวยพี่ปาสีเด่นเกิน
ใช่ค่ะ ตัวทรงตั้งถ้าเป็นอ่าสูงมากๆเราก็จะมีตัวราวกันตกข้างบนให้น้องออย
อื
มีราวกันตกบันไดราวกันตกข้างบน walkway อะค่ะ
ม ใช่
เอาไว้สำหรับขึ้นไปทำอ่า
อืม
อ่าดูแลรักษาตัวท่ออะไรพวกเนี้ยค่ะกลัวตกเนาะมันสูงตั้งสิบเอ็ดเมตร
อืมใช่ค่ะมันสูง ขนาดขนาดอันนี้นี่ยังสูงมากเลยนะคะ
อ่า ใช่ เจ็ดเมตรนี่ไม่
อันนี้คือเจ็ดเมตรนะคะเนี่ย
อันนี้ไม่กล้าขึ้นเลยนะคะกลัวความสูงเจ็ด
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ตั้งบันไดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เมตร อันนี้ตั้งบันไดเสร็จแล้วค่ะ บันไดอยู่ข้างหลัง แต่ตัวนี้ลูกค้าไม่เอากันตกไม่เอาอะไรค่ะจะเป็นสเปคนี้เลยใช่ค่ะ
อืมใช่
ก็คือเตรียมรอส่งให้ลูกค้าเลย
อืม
ใช
นี่นะคะก็คือลูกค้าต้องการแบบนี้เราก็จัดให้อย่างนี้เลยแล้วเรา
่ อืม
เราก็ตรวจสอบให้ทั้งหมดแล้วนะคะเนี่ย
อ่าใช่ค่ะ
ที่ถังเก็บน้ำสองหมด
มีทั้ง สิบ คิว แล้วก็ ห้า คิว ข้างหลังเรา
อืม
ตอนนี้ถ้าใครต้องการถังสต็อกน้ำ หรือว่าไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมอะค่ะรีบติดต่อมา
ใช่ค่ะ
เพราะว่าออเดอร์เราเยอะมาก
ใช่ค่ะมันต้องรอคิวการผลิตอีกเนาะพี่ปา
ใช่ อ่าต้องรอคิวการผลิต
อืม
เพราะว่าลูกค้าที่สั่งมาก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ถ้าสั่งมาช้าก็ต้องรอไปอีกสักนั่นน่ะสามสิบสี่สิบ่วันเลย
ใช ใช่ค่ะเพราะว่าลูกค้าเข้ามาเยอะมากก็ต้องรอคิวการผลิตก่อนเนาะ
อ่า ใช่ค่ะ อืม
อืม
สังเกตแค่เสียงด้านหลังนะครับ
ตอนนี้ออเดอร์เนี่ย ใช่ค่ะ
ช่างผลิตไม่พักเลยครับ
ช่างผลิตแต่เช้าไม่พักเลยค่ะ
ใช่
ขึ้นโอทีนู่นนี่นั่นกันใหญ่เลย
ใช่ค่ะ อืม
ออเดอร์เพียบ
ต้องเร่งผลิตเนาะพี่ปา
ใช่ค่ะ ต้องเร่งผลิต
ต้องส่งให้ทันลูกค้า
อืม ลูกค้าก็ต้องเห็นใจเราหน่อยเนาะบอกว่าบางครั้งสั่งมาขอเจ็ดวันได้ไหม
<chuckles>
อุ๊ยเจ็ดวัน
ทันเหรอ
สามใบเจ็ดวันอยากทำให้คุณลูกค้าอยู่นะคะ
<chuckles>
แต่เผอิญว่ากลัวมันแบบไม่ได้คุณภาพน้องออยตรงๆเลย
ใช่ค่ะ อ่ะ ใช่ถึงถึงแม้ว่าเราจะเร่งผลิตแต่ว่าเราเน้นคุณภาพนะคะทุกคนไม่ใช่แค่เร่งส่งจบๆไม่นะคะเน้นคุณภาพด้วย
อืม อืม อ่าใช่ อ่า ถ้าถังใบเล็กหนึ่งใบอ่ะเจ็ดวันโอเคได้อยู่แต่อันนี้สั่งเรามาสามใบเราก็อยากทำให้คุณลูกค้า
อืม
แต่เราก็พยายามเต็มที่แหละค่ะ บางครั้งอาจจะส่งไปก่อนหนึ่งใบหรือสองใบอะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะ
อ่า จะให้ลูกค้ารอหน่อย <chuckles>
ถัง อืมรอนิดเดียวค่ะ <chuckles>
ใช่ ใช่ค่ะ
ถังเก็บน้ำไฟเบอร์กลาสเนาะมันต้องรอนิดนึงเนาะพี่ปา
อืม ใช่ค่ะ
กว่าจะพันกว่าจะอะไร
อืม มีระยะเวลาการผลิต
เรียกว่ารอนิดเดียวใช้นานยันใช้นาน
ใช้งาน
ใช้ได้ยาวนานสิบถึงยี่สิบปีใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ ถังไฟเบอร์กลาสนี่ทนทานแข็งแรงมาก
ใช่
ไม่ต้องกลัวว่าตั้งกลางแดดแล้วจะเปราะแตกง่ายอืม
จะเปาะแตกง่าย บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่ามันดวงบางแบบเปาะแตกง่ายนะคะไม่เลยค่ะ
อืม ใช่
ทนหนามากวางกลางแดดได้แบบสบายเลยยิ่งแดดประเทศไทยยิ่งตั้งยังไงก็ได้นี่
ใช่ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ ร้อนมากน้องออย ไม่ต้องกลัวว่า
ใช่ร้อนมาก
เฮ้ย มันจะขึ้นตะไคร่น้ำไหมข้างในไม่ขึ้น
อืม ไม่ขึ้นแน่นอนนะคะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นถังไฟเบอร์กลาสทึบแสง อันนี้ไม่ขึ้นตะไคร่น้ำแน่นอน
ใช่
ใช่ค่ะ และ
นี่
ภายในถังก็เรียบเนียนด้วยอืม
ใช่เรียบเนียนด้วย
ไม่ต้องกลัวว่าจะมีเชื้อโรคไปเกาะนู่นนี่นั่นไหมไม่ต้องกลัว
อืม ไม่ต้องกลัวใช่ไหมคะพี่ปาเพราะไม่มีแน่นอนเนาะ
ใช่ค่ะ อ่า ไม่มีเพราะว่าเห็นไหมฝาเราก็ปิดสนิท
ใช
มีน็อ่ตขันอย่างแน่น ไม่ต้องกลัวพวกแมลงหรืออะไรลงเข้าไปอ่าใช่ค่ะ
นี่ฝาแมนโฮใช่ไหมคะ อืม
เราก็จะเปิดอีกทีก็นั่นแหละตอนล้างหกเดือนห่นึ่งปีค่ะ
ใช อืม
อืม
อีกยี่สิบนาทีครับ
อ่าก็จะ
อ๋อ ยี่สิบนาทีแล้วเหรอ
จะหมดเวลาแล้ว
ใช่ ตอนนี้ใครสนใจถังเก็บน้ำเนาะน้องออย
อ่าใช่ใช่ใครสนใจถังเก็บน้ำติดต่อเข้ามาได้เลยข้างหลังเราใช่
อืม เริ่มต้นที่สามหมื่นห้าจ้า
สามหมื่นห้าเท่านั้นสามหมื่นห้าเท่านั้นนะคะทุกคน
อืม อ่า
มาแล้วถังพร้อมยังครับ
ไหนใครดูอยู่
ไหน
นี่เห็นไหมเห็นไหมคะมาซูมให้ดูชัดๆหน่อยค่ะ
อืม สวยมากเห็นไหมคะ
ทีมงานของเราให้ดูชัดๆหน่อย
เราได้ถังดีมีมาตรฐานไปนะสามหมื่นห้้าเนี่ยเนาะ
ใช คือถังไฟเบอร์กลาสเลยนะคะทุกคน
อืม ค่ะ
ราคาสามหมื่นห้าถังไฟเบอร์กลาสเลย
ใช้งานนี่นะยาวนานเป็นสิบปีเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องกลัวแตกง่าย ไม่ต้องกลัวขึ้นสนิม ไม่ต้องกลัวตะไคร่น้ำ
ใช่ไม่มีไม่มีใช่ค่ะ
ซื้อไปลืมเลย
ใช้จนลืมบางคน
ค่ะใช้จะลืม ก็คือใส่น้ำไปก็ลืมมาอีกทีก็หนึ่งทุกหนึ่งปีต้องล้างนะจ๋าอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ค่ะ ใช่เลยพี่ฟ้า
อืม เห็นไหมมีทั้งแนวนอนแล้วก็ทรงตั้งแล้วก็มีฝังดิน
ทรงตั้ง ฝังดินด้วย
อ่า ถ้าที่ไหนแบบไม่มีพื้นที่ติดตั้งนะโรงงานอุตสาหกรรมไหนแบบพื้นที่คับแคบ
อืม ใช่ค่ะ
ต้องการเป็นฝังดินก็ได้
ใช
อ่า
่ ค่ะ
แต่ฝังดินขุดดินไปแล้วต้องทำฐานเหมือนกันนะ
อืม
ไม่ใช่ขุดดินแล้ววางถังเลย
ใช่ไหมคะพี่ฟ้าต้องทำฐาน่ก่อน
ใช ต้องทำฐานปูนเหมือนกันแล้วก็ไปไว้ฝังดินแต่ห้ามรถวิ่งนะคะฝังอ่ะ
อืม
ถ้าเวลารถยนต์หรือรถยนต์วิ่งอะค่ะ มันจะเกิดการยุบตัวแล้วก็แตกได้ อ่า
ใช่ไหมคะพี่ฟ้า
ด้านบนถังก็ทำเป็นสวนหย่อมก็ได้อะไรเออที่จอดมอเตอร์ไซค์จักรยานนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆอ่า
อื ม ได้ใช่ไหมคะพี่ฟ้าปลูกพงปลูกผักอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
อ่าใช่ปลูกพงปลูกผักก็ได้
อ๋อคือของเราก็มีฝังดินแล้วก็มีแบบตั้งอย่างนี้ได้เลยใช
อืม อืม อ่าเป็นทรงตั้งสูง
่
อืม
อืม
ต้องการแรงดันน้ำเยอะๆหน่อย
อืม
อย่างเงี้ยใช้ในสวนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นรุ่นนี้เลย
ค่ะ
สองหมื่น ลิตรสูง เจ็ดเมตร
นี่
ใช่แรงดันน้ำก็อยู่ที่ประมาณ
สูงมาก
เจ็ดสิบ เมตรค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า ไม่ต้องใช้ปั๊ม อืม แต่ถ้าอยากส่งไกลไปร้อยเมตรอะไรพวกเนี้ย คุณลูกค้าต้องติดตั้งปั๊มช่วย
อืม
อ่า นี่เลยรุ่นนี้จะขายดีมากๆความกว้าง
ใช่ค่ะ
สอง เมตร สูง เจ็ด เมตรค่ะ อืม
ถังถังสองหมื่นนี่แบบ
อืม
ออกบ่อยมากเลยใช่ไหมคะพี่บอลลูกค้าเอาไปบ่อยมากซื้อซ้ำเยอะ
ใช่ อ่ามันแบบใช่ค่ะ มันเป็นรุ่นรุ่นขายดี ไม่เล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่มากขนาด
อืม อ
สองหมื่น ลิตรกำลังพอเหมาะ
ืม ใช่ค่ะพี่ปา
ใช่ค่ะ รุ่น สองหมื่น ลิตรขายดี ถ้ารุ่นขนาดใหญ่ก็จะเป็น ห้าหมื่น ลิตรกับ หนึ่งแสน ลิตรเลย
อืม
อันนี้ใช้โรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เลย
โอ้ยนี่เช่นที่เราพาไปดูเมื่อกี้นะคะก็คือถังห้าหมื่นลิตรเลย
อ่าใช่ค่ะ อืมห้าหมื่น ลิตร ความกว้าง สาม เมตร ใหญ่มาก
ใช่
อื
ห้าหมื่นลิตรยังใหญ่ขนาดนั้นแสนลิตรจะขนาดไหนครับเนี่ย
โอ้โหแสนลิตรไม่ต้องพูดถึงเลยใหญ่ความกว้างนี่ใหญ่กว่านี้อีกนะคะอันนี้มันสามเมตรถ้าหนึ่งแสนลิตรความกว้างสามเมตรห้าสิบความยาวสิบเอ็ดเมตรนี่รถเทรลเลอร์แบบทั้งรถเลยอ่ะบรรทุกไป่ใช่ค่ะ
แสบ ใช่ใหญ่สุดๆอืม อืม ใช ค่ะ วางเต็มเลยนะนี่
อ่าวางเต็มเลยใช่ค่ะ
ใหญ่ ใหญ่มาก
เดี๋ยวเราก็พออ่าเราจะส่งหนึ่งแสนลิตรน่าจะประมาณต้นเดือน
อ๋อต้นเดือน
ใช่
ที่จะถึงเลยใช่ไหมคะพี่ปา
ใช่ค่ะต้นเดือนมิถุนาจะจะถึงนี้
อืมรอดูเลยคนถังข้ามเกาะนี
ใช่ ข้ามเกาะไปภูเก็ต
่ภูเก็ตเลยค่ะทุกคน
เลยใช่ สวยงามเนาะ
สวยงาม <laughs> ใช่ค่ะสวย
สวยมาก
ไปอยู่ภูเก็ตอีก
ถังขนาดใหญ่ ใช่ค่ะ
อันนี้ลูกค้าเป็นทำเกี่ยวกับอะไรคะพี่ปา
แล้ว อ่าลูกค้าก็คือไปติดตั้งอ่าเก็บน้ำพวกน้ำจาก cooling tower โรงงานอุตสาหกรรมแหละน้องออย
อืม
อืมเป็นลูกค้าเก่าของเราอืม
อ๋อลูกค้าเก่ามาซื้อซ้ำอีกแล้ว
ลูกค้าใช่ลูกค้าเก่าเราค่อนข้างจะมาอ่ามาซื้อซ้ำเยอะมากๆ
อืม
เพราะอะไรน้องออยงานบริการเราก็ดี
บริการดี
อืม
ติดตั้งจบ
ใช
ครบเซ่ต
อ่า
ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นงานแบบมีคุณภาพเนาะเราเน้นคุณภาพเป็นหลัก
ใช่เน้นคุณภาพอย่างเดียวเลยพวกเราคือ
อ่าใช่ค่ะ
ทีม M-TECH คือเน้นคุณภาพอย่างเดียวเลยนะคะทุกคน
อืมใช่ถ้าถังไม่ได้มาตรฐานเราก็จะไม่ปล่อยออกจากโรงงาน่
ใช
อืม
อย่างเช่นสโลแกนของเราก็คือถังดีมีมาตรฐานนะคะ
อ่าใช่
ต้องมีมาตรฐานนะพี่ปา
ใช่ถูกต้องค่ะ
คือซื้อถังไม่ได้ได้แค่ถังแต่ได้บริการของเราด้วยใช่
จบ
ใช่
ใช
ไหม
ได้บริการของเราด้วย
่ค่ะอืมบริการดี
อ่าได้ทีมช่างไปดูหน้างานให้ด้วยอ่า
ใช่ลูกค้าประทับใจ service ไว
ใช่ค่ะ อ่า service ไวไม่ใช่ว่าไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็คือทีมช่างรีบเข้าหน้างานทันทีเลย
ใช่ค่ะพี่ปา
อ่าไม่มีว่าเฮ้ยรับประกันสิบปีจริงหรือเปล่า
ใช่เนี่ยแบบบางบางที่ก็คือแบบว่า
เออ อืม
เห็นเยอะที่แบบว่ารับประกันแต่ไม่เข้ามาดูเลยไหนบอกว่ารับประกันสิบปีโทรหาก็ไม่ติดอะไรอย่างนี้
อืม อ่าอ่าใช่ไม่มีค่ะเราไป
ไม่มีนะคะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโทรมาก็คือถ้าไม่รับเดี๋ยวโทรกลับ
มี
เรามีอยู่แล้วก็คือเซอาช่างอาจไม่ได้เข้าวันนี้เลยอาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือวันถัดไปอย่างเงี้ยค่ะ
มีใช่ อืม ใช่ค่ะ
แต่เราเข้าไปบริการแน่แล้วก็ไปดูแลอย่างดีค่ะ
อืม ใช่
อืม
แต่ถ้าช่างอยู่แถวๆนั้นก็เข้าไปบริการเลยใช่ไหมคะพี่ปา
ใช่ถูกต้องค่ะ อืม
ถ้าเป็นทางผ่านไว้ช่างจะผ่านตรงนี้แล้วแบบ
อืม
อ่าตรงจังหวัดนั้นพอดีก็ช่างก็จะเข้าไปดูแลให้นะคะว่าติดขัดตรงไหนอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ อ่าใช่ค่ะ อืมโอ้เสียงดังมาแล้ว
เสียงดังหน่อยใช่
เริ่มปฏิบัติงานอีกแล้ว
มาแล้วเสียงมาแล้ว
จะได้รู้ว่าเราอยู่โรงงานจริงๆค่ะ
ใช่ ค่ะยังไงบ้างเนาะเสียง
ผลิตอืม ใช่ค่ะ
เสียงดังรบกวนไหมคะทุกคน
เสียงออกไพเราะ sound effect <laughs>
ใช่ ซาว ซาวยาวเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ซาวแค่หนึ่งวิสองวิแต่เป็นซาวยาวเลย
เออ
นี่แหละค่ะคือแบบอยู่โรงงานพี่ปาคุณนะคะ
<laughs> เออ อากาศก็จะร้อนนิดนึงเหมือนฝนจะตก
อบอ้าวมาก
ใช่ค่ะ ฝนตกทุกวัน
เหงื่อ เหงื่อพิธีกรแตกออกหมดแล้วนี่เปียกหมดแล้ว
<chuckles> ใช่ค่ะ อยากไม่เราอยากให้เห็นถังเก็บน้ำเนาะ
ใช่อยากให้เห็นของจริงว่าเป็นยังไงเพราะว่าอาจจะเห็นในรูปอาจจะไม่อาจจะเป็นแค่รูปแปะ
ใช่ อืม อืม
มันไม่ได้ชัดเจนเหมือนกันที่แบบมาอยู่โรงงานให้เห็นเนี่ยเป็นถังจริงๆของเราเลยนะคะ
อ่า อ่า อ่าใช่ค่ะจะได้เห็นถังจริงๆเลยว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะถ้าอยากเห็นถังหนึ่งหมื่นลิตรใหญ่ขนาดไหนอะไรเงี้ยก็
ใช่ค่ะ
คอมเมนต์มาเราจะพาไปดูเนี่ยไงหนึ่งหมื่นลิตรอยู่หลังน้องออย
อืม ขายจริงส่งจริงนะคะทุกคน
อ่าใช่ค่ะ
เราขายจริงส่งจริงนะไม่ใช่แค่แบบว่ามาขายแบบ
อืม ใช่ค่ะ
ไม่มีนะคะ
อืมเราจัดส่งหมด
ก็มาอยู่โรง ใช่จะส่งดูหน้าเพจเราเราได้เลยค่ะเพราะว่า
อืม อืมใช่ค่ะ
จะเห็นว่าเพจเราเคลื่อนไหวตลอดเวลาเลย
อืม
ส่งถังทุกวัน
ใช่มีออเดอร์ส่งทุกวันแต่ต้องรอผลิตนิดนึงตอนนี้ออ่เดอร์เยอะ
อืม ใช อืมอันนี้ก็ตามคิวใช่ไหมคะพี่ปา
ใช่ค่ะเพราะช่วงนี้มันแรงเนาะน้องออยเขาก็ต้องการถังไปเก็บน้ำไงมันสั่งมา
อืม ใช่